สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้หญิงมอจะพาเพื่อนๆมารีโนเวทแกงอ่อมกันนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อน ทานอะไรก็รู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ แม่บ้านหลายๆท่านคงจะเคยทำกับข้าวไว้เยอะๆแล้วก็เหลือ อย่าทิ้งนะคะ หญิงมอได้แกงอ่อมไว้เยอะมาก กินไม่หมดจึงเก็บใส่ช่องฟิตไว้ วันนี้จึงนำแกงอ่อมออกมาทำเมนูใหม่ค่ะเมนูใหม่ของหญิงมอก็คือจะนำผักกาดมาใส่นะคะ เราจะนำแกงอ่อมไปตั้งไฟให้น้ำเดือด แล้วนำผักกาดไปล้างให้สะอาด แล้วเด็ดเป็นชิ้นๆพอดีคำนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าในถาดของผักกาดนั้น มีผักชีลาวรวมอยู่ด้วยนะคะ ผักชีลาวภาษาเหนือเรียกว่าผักจี เมื่อแกงอ่อมเดือดได้ที่แล้ว จึงใส่ผักกาดและผักชีลงไปในหม้อเลยค่ะ เราจะตั้งไฟไปสักระยะหนึ่ง เอาแค่พอให้ผักสุกค่ะ ส่วนเนื้อนั้นเปื่อยอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามาจากแกงอ่อมนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมนูนี้ทำง่ายมากใช่ไหมคะ วันใดที่เพื่อนๆทำแกงเหลือ อย่าทิ้งนะคะ เก็บไว้ทำแบบนี้ ง่ายและสะดวกดีค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์จากการดูคลิปนี้ ไม่มากก็น้อยนะคะ ผักสุกแล้วเราจะปิดไฟและตักใส่ถ้วย ทานตอนร้อนๆนี่เลยนะคะ นี่คือหน้าตาของแกงอ่อมรีโนเวทของหญิงมอค่ะ เราจะทานแกงกับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ